กำลัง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 
โหน่าโอ้โห
จับเดินเลยจ้ะอันนี้มัน
อุ้ยคิดถึงโนอา
วันนี้วันเกิดพี่วาวาครับ พี่ดิมน้องครีม ก็มาวันเกิดพี่วาวาครับผม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่โนอาจะเอ๋เดี๋ยวต้องร้อง
เอ้ยสมปรารถนาทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่และดีที่สุด ขอให้วาวาแบบประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ขอให้วาวาสวยๆรวยๆเฮงๆ สาธุ
สาธุ อวยพรหรือไหว้พระ ก็ขอให้วาวาสุขภาพแข็งแรง
ก็ได้อยู่กันแค่นี้ ไม่ต้องเสียงดัง
บ้านอยู่ข้างลุง ก็ขอให้วาวาสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไป แล้วก็ คิดสิ่งใด ทำสิ่งนั้นสำเร็จเสมอ
อ่ะ
ก็สาธุค่ะ
สาธุ Happy birthday to you.